สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับเรามาอยู่กับ Google เกมนี่ชื่อ Champion Thailand นะครับไม่รู้เราเข้ามายังไงครับท่านผู้ชม เราไม่รู้ว่าเขาเข้ามายังไงน่าจะเป็นบั๊ก เราเข้ามานี่คือทีมสีน้ำเงินว่าแล้ว ต้องรับสุโยนยิมสองตัว เราแค่มาทำบั๊ก เออแล้วจะออกไปยังไง ไป มีที่ไหนก็ต้องไปหมด เอาติด นะ เข้ามาได้ไงไม่รู้ทำไม อืม กระต่ายคนนี้อีกแล้วมาได้ไงเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งแล้วเข้ามาได้ไงเอานี่ไปไม่ได้ไปไม่ได้นี่หน่อย เฮ้ยจะออกไปยังไงอะ เข้าไปร้านปูหน่อยสิครับปู ออกไม่ได้ด้วย ร้านปูฝึกวิ่งเหรอ อ๋อนี่หัวหน้า พูดกับคนอื่นอ้อยโดนเพื่อนเหยียบเออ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  นี่กำลังฝึกวิ่งอยู่ อันนี้ใช้สกีอันนี้ใช้ยาว ใช้สล็อต เข้ามาได้ไงไม่รู้ ขอเก็บ ไอ้นี่สีเหลืองช่วยฉันออกไปหน่อย แป๊บหนึ่งแล้วฉันเข้ามายังไง โอเค ออกไปหน่อยสงสัยว่าต้องทำแบบนี้ สงสัยต้องทำแบบนี้ น้องว้าว คือวิธีทำบั๊กผมไม่รู้ว่าทำบั๊กยังไงครับท่านผู้ชม เรามาแค่อัดอันนี้มาอัดเก็บเฉยๆ นี่คือท่า มา เออล้มได้ไง มาได้เวลาขึ้น มาให้หมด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  โอ้ยล้ม เอ้ยล้ม อ๋อ นี่หนึ่ง อ๋อ นะ หมดเวลาเย่ จินตนาการทั้งหมด เมื่อกี้วันนี้เรามาทำบั๊กเฉยๆ นี่คือการมาทำบั๊ก วิธีการเข้าไปไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าไปยังไงแต่บั๊ก เราไปตรงนี้ดีกว่า ว้าบ ไป นี่ฉันไปเดี๋ยว เอาหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่จำได้จำได้จำได้ นั่นนี่ เออ ตืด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 ไปแล้ว นี่ครับขอลาคลิปไปก่อนเพราะว่าเรามา เรามาโชว์บั๊กเฉยๆเรามาโชว์บั๊กครับนี่ครับขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายขึ้นเรือไปครับเรืออยู่ไหนเนี่ย ต้องการเรือเอา ไม่ no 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 ขึ้นเรือ